สวยสง่าพร้อมคว้ามงกันสุดๆ กับ 40 สาวงามเวที Miss Wellness World Thailand 2025 หลังเก็บตัวเรียนรู้พัฒนาบุคลิกภาพกว่า 5 สัปดาห์ ล่าสุดสาวๆ ตื่นเต้นได้ออกมาทำกิจกรรมนอกสถานที่ครั้งแรกกันที่มิวเซียมสยาม ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากคุณสุขุมานพดุงศิลป์ผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติ งานนี้สาวๆ มาในลุคชุดไทยร่วมสมัยสุดโมเดิร์น ได้เรียนรู้ซึมซับวัฒนธรรมไทยพร้อมขอกำลังใจจากรอบ final ที่คัดเหลือ 30 คนสุดท้าย ใครจะเป็นทูต wellness คนใหม่ของไทย วันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคมทางช่อง 3 ค่ะ
วันนี้เราก็ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ของประเทศไทยของเราค่ะ เพื่อนๆในกองประกวดคือโชว์ความเป็นไทยในรูปแบบของการแต่งกายค่ะ ทุกคนคิดชุดกันเองเลยค่ะ จากความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละท่านค่ะ
ต้องบอกว่าสนุกมากๆ แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆ ค่ะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ค่ะ ผู้เข้าประกวดทุกคนสง่างามมากขึ้น สวยงามมากขึ้น พร้อมสำหรับ Final Stage วันที่ 2 นี้มากๆ เลยค่ะ
ฝากแฟนๆ ให้กำลังใจพวกเราทั้ง 40 คนด้วยนะคะ